สวัสดีครับทุกคน ไอ้นะครับจากช่อง Hobby In Life ครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูของสะสมในตู้ของผมกันครับว่าตอนนี้นะครับผมมีการสะสมของอะไรบ้างนะครับพอดี ช่วงนี้นะครับมีคอมเมนต์นะครับอยากดูของสะสมที่ผมสะสมไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมไปกันนี่ครับ อันนี้อย่างแรกเลยคือหมีเบโปะนะครับผมตรงหน้าตัวนี้ขนาด55เซนนะครับผมตัวสูงมากก็มันจะอยู่ข้างนอกเพราะว่าตัวมันใหญ่ครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเลื่อนมาดูนะครับในตู้ ว้าว เปิดตู้ก่อน นี่ครับในตู้ชั้นแรกนะครับของผมนะครับตรงนี้ก็คือฮิโรโนะมันเป็นกล่องสุ่มนะครับของฮิโรโนะเลย มาจาก Pop Mart นี่ แล้วก็ลงมาอีกอันนึงจะเป็นกุระยะชิบะนะครับผม ชื่อน่าจะชื่อกุระยะโฮมชิบะนะครับ ก็จะเป็นหมาชิบะก็จะมีหลายๆแบบ เนี่ยนั่งโถส้วมนั่งอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ นั่งดูโทรศัพท์เล่นเกม เต็มไปหมดเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานกระชับปองนะครับเป็นขบวนการ เคโรโลครับ อบป่วนโลกนะ อันนี้จะเป็นงานคาเมเลียนนะครับผมส่วนคู่นี้นะครับสองตัวนี้ก็คือ เป็ดนะครับจาก Upset Duck นะครับผมเป็นกล่องสุ่มเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานกระชับป้องเป็นเรื่อง Spy X Family นะครับอาเนีย นี่ผมก็จะมีเป็นกล่องสุ่มของ Pop Mart เหมือนกันนะครับผม นี่ น่ารักมาก อันนี้ผมก็ทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ด้านข้าง จะมีเป็นคูโบสเปซนะครับผม มีเป็น บางตัวเพราะว่าผมสุ่มเอานะครับผมแล้วก็จะมีหมีลอตโซ่ แพนด้านะครับผม แล้วก็มีแบบิกขนาดแบบขนาดเล็กครับ ลองมาดูนะครับต่อในเกตที่2ครับผม เกตที่2อันนี้นะครับจะเป็นดราก้อนบอลครับผม ดราก้อนบอลผมจะเหลืออยู่แค่ ตัวที่ผมชอบนะในเรื่องก็จะมีพวก เบจิต้านะครับแล้วก็ฉากตอนที่มันมาบุกโลกแรกๆเลย แล้วก็มี นี่คือเทพเจ้ามังกร อันนี้จะเป็นงานเมกา WCF นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นบูเท่าเต่าเป็นงานเก่าครับผมดูสิ น่ารักมันเป็นงานเก่าของบันเพสโซนะครับผม นี่ แล้วก็ข้างในจะมี Solid Edge กับ WCF World Colosseum นะครับผม ทั้ง ที่ผมถ่ายคลิปลงไปนะครับก็จะมีอยู่ ตรงนี้ก็ มี นารูโตะครับผมเป็นงานกาชาปองเหมือนกันนะครับผม พอลงมาอีกอันนี้ก็จะแบบกระจายกระจายนะครับแต่จะมีหลายเรื่องอยู่ อันนี้จะเป็นหมีเบโปะเหมือนกับตัวที่55นิ้วแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ น่ารักหน่อยเป็นท่านอน อันนี้เป็นไกเวอร์ขนาด1:6นะครับเป็นจุดขยับชุดผ้าผมเคยทำรีวิวไปแล้วถ้าเผื่อใครยังไม่เห็นก็ไปดูกันได้อันนี้มาจากเรื่องโจโจ้ อันนี้จะเป็น เดวิลแมน เนี่ย เดวิลแมน มีอากิระมีอีกานะครับผมอันนี้มีรถส่งเต้าหู้จาก Initial D แล้วก็ อันนี้จะเป็นงานเก่านะเป็นซอยหุ่นรบไดโนเสาร์ตัว Battle Wolf ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ แล้วก็นี่ อันนี้ชินจังอันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับที่แกะกล่องนะครับผมส่วนอันเนี้ยก็ลงคลิปไปแล้วเหมือนกันมันจะเป็นไฟนะครับเป็นโคมไฟเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ยมันจะมี3ระดับ ตีตูด1ทีไฟสว่างนะครับ ตีตูด2ทีตีตูด3ทีอันนี้สว่างสุดนะครับผม น่ารักมากเลยเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะก็ได้หรือว่าใครมีหัวเตียงที่วางของได้ก็วางได้นะครับผม ปิดตรงนี้ ชาร์จแบตด้วย Type C นะครับ อันนี้คือตู้แรกนะครับคือเป็นตู้ใหญ่ อันนี้ผมใช้ของตัว ตู้ SB Design นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าเผื่อใครสนใจก็ไปสามารถสั่งซื้อกันได้นะเพราะว่าชั้นล่างของผมตอนนี้มันเก็บของจนเต็มแล้วเห็นไหมรกเลย เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปครับ ล็อกเรียบร้อยนี่คือตู้ต่อไปนะครับอันนี้ เป็นตู้เล็กนะครับก็จะมีชั้นบน เป็น มาริโอ ตัวมาริโอนี้จะเป็นมาริโอของงานแมคโดนัลล์นะ แล้วก็ไอ้2ตัวข้างหลังก็แมคโดนัลล์เหมือนกันผมชอบผมก็เลยเอามาวางด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับที่เป็นมังกรจากเรื่อง Dungeon of the Dragon นะครับผม แล้วก็ลงมาชั้นต่อมา โอ้ ชั้นต่อมานะครับชั้นที่2สำหรับ คนที่ชอบกันดั้มกันพาต่อกันพานะครับก็ของผม จะเป็น SD กันดั้มนะครับและส่วนใหญ่แล้วก็ Antigate ครับผม Antigate ข้างใน ตรงนี้ SD กันดั้ม2ตัวนี้จะมาก่อนไอ้ Strike Freedom กับ Destiny ผมต่อมาก่อน แล้วก็ หลังๆก็ค่อยมาต่อตัวพวกนี้ เนี่ยมากันเต็มเลยแล้วไปไปมาๆอ้าวเวรกรรมเต็ม1ช่องเลยครับ แล้วก็ช่องที่3อันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเพิ่งเคยเห็น คลิป ที่ลงไปครั้งก่อนนะครับที่ผมเพิ่งลงไปเลยก็คือ Small Soldier สองตัวนี้จะเป็นขวดแชมพูนะครับผม วัสดุก็จะเป็นแบบนิ่มๆส่วนบนมันจะนิ่มๆเป็นซิลิโคนแล้วก็ส่วนล่างจะเป็นพลาสติกนะครับเห็นความแตกต่างได้เลยนะ texture โอ้ ชอบมาก แล้วก็ ล่างสุดนะครับที่ผมใส่ไว้จะเป็น R2D2 แล้วก็ BB-8 ครับผมจาก Star Wars อันนี้จะเป็นถังป๊อปคอร์นนะอันนี้ของ โตเกียวดิสนีย์อันนี้ของเมเจอร์นะครับผม วางแล้วก็สวยนะครับผม น่ารัก ก็อันนี้จะใช้ตู้ Index นะครับผม ก็จะวางให้ดูคร่าวๆสะสมนะครับของผมตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ผมพาคุณผู้ชมนะครับดูของสะสมในห้องของผมเรียบร้อยแล้วก็ยังไงถ้าเผื่อคุณผู้ชมนะครับ สนใจนะครับเรื่องตู้นะครับผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมีอะไรนะครับก็รอติดตามชมนะครับแต่ว่ามีโมเดลเข้ามาแล้วแหละเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ